แล้วเรื่องที่สองครับก็มีการแถลงของนายวิรัชกัลยาศิริอีกว่าจะมีการยื่น หลังสงกรานต์ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินสองล้านล้านบาทด้วยโดยเห็นว่า ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเก้า ที่บัญญัติว่าการจ่ายเงินแผ่นดินกระทำได้ก็เฉพาะที่ได้อนุญาตไว้ในกฎหมายว่าด้วยงบประมาณรายจ่าย ซึ่งเรื่องนี้ ทางทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยก็ได้ ตรวจสอบแล้วว่าไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเก้า อย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญการ ที่ เราได้ตรวจสอบรวมถึงดู การออกพรกกู้เงินของรัฐบาลสมัยนายอภิสิทธิ์เป็นผู้นำเนี่ยและมีพรรคประชาธิปัตย์เป็นแกนนำเนี่ยทั้งออกพรกกู้เงินและออกพรบกู้เงิน นะครับพรกสี่แสนล้านและพรบสี่แสนล้านก็ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญเองก็ได้เคยชี้ว่าไม่ขัด และสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึง คิดว่าไม่มีปัญหานะครับ ว่าจะไม่ขัดมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อย่างแน่นอน และเชื่อว่าการยื่นก็คงจะเป็นลักษณะเดียวกัน ก็คือน่าจะเป็นการ ตีรวน รวมถึง พยายามจะ น่าจะเป็นเกมการเมืองในการขัดขวางไม่ให้รัฐบาลดำเนินการในการทำนโยบายเพื่อปฏิรูประบบโครงสร้างพื้นฐานของประชาชนนะครับวันนี้เราเห็นว่าพรบกู้เงินสองล้านล้านจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติและที่สำคัญมันจะรองรับเขตเสรีอาเซียนในปีห้าแปด และมีการทำสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานโดยเฉพาะปฏิรูประบบขนส่งเนี่ยก็เชื่อมประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน และสิ่งที่สำคัญก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เกิดเศรษฐกิจใหม่เกิดเมืองใหม่แต่สิ่งที่ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์กำลังจะยื่นนั้นก็เป็นลักษณะที่ผมมองว่า มือไม่พายเอาเท้าลาน้ำครับหลังจากตัวเองเคยทำมาแล้วแต่วันนี้ พอคนอื่นก็จะดำเนินการมีความคิด โครงการดีๆเพื่อประชาชนเช่นรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่ ไปสี่ภาคเนี่ยรวมถึงการขยายถนนการทำท่าเรือ น้ำลึกนะครับแม้แต่ภาคใต้ รัฐบาลชุดนี้ยังใจกว้างก็ไปทำอยู่ทุกที่ทั้งที่ชุมพรและก็ที่ภาคใต้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมอยากให้ทางนายอภิสิทธิ์เนี่ย และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในการครบรอบ หกสิบเจ็ด ปีก็ถือว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคเก่าแก่ที่สุดนะครับ หกสิบเจ็ด ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ ถ้าเป็นข้าราชการก็เกษียณอายุมาเจ็ดปีเพราะนั้นอยากคิด ทำการเมืองนั่นแหละ ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์ค้านก็อย่างสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ว่าสักแต่ค้าน แล้วก็เอาแต่เรื่องลักษณะเหมือนประชาชนมองว่าน่าจะเป็นแค่เล่นเกมการเมืองเพื่อหวังลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลนะครับเป็นสิ่งไม่ไม่ถูกต้องเราอยากให้ค้านอย่างเสนอแนะอย่างมีเหตุมีผลนะครับ แล้วล่าสุดเนี่ย ผมก็ในฐานะที่เป็นผู้ยื่นให้กรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบเรื่องโรงพักทดแทน เขาเรียกว่าโรงพักเฉานะครับซึ่งทาง ล่าสุดกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ส่งเรื่องไปยังปปชและและปปชเอง ก็มีมติตั้งคณะ ตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนปมทุจริตโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่งซึ่งปรากฏว่า ก็ยังมีการตรวจสอบนักการเมืองในอดีตนะครับที่เป็นผู้นำก็คือนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะนายสุเทพเทือกสุบรรณก็สะท้อนถึงสิ่งที่ พวกเราเองได้ตรวจสอบโครงการไทยเข้มแข็งให้เห็นว่า งบ สี่แสนสองหมื่น กว่าล้านลักษณะเป็นงบแทนที่จะนำมาพัฒนาประเทศโดยทำเป็นโครงสร้างพื้นฐานกลับเป็นงบที่ ลักษณะเหมือนตำน้ำพริกละลายมหาสมุทรยังไงอย่างนั้นตั้งแต่ แจกเงิน สองพัน กับงบ สองหมื่น ล้าน กับคนไม่ทั่วทั้ง หกสิบห้า ล้านคน และปรากฏการสร้างโรงพัก เฉาวันนี้หรืออนุสาวรีย์เหลือแต่ตอนะครับวันนี้ผมยังเรียกร้องว่า สิ่งที่ความรับผิดชอบทางกฎหมายยังไปไม่ถึงเนี่ย คำพูดคุณอภิสิทธิ์ครับก็เอาความรับผิดชอบทางการเมืองให้คุณอภิสิทธิ์ ในฐานะผู้นำรัฐบาลในขณะนั้นและคุณสุเทพเทือกสุบรรณออกมา ขอโทษ ข้าราชการพี่น้องข้าราชการตำรวจที่สร้างความเดือดร้อนให้เขาไปทุบโรงพักเกือบร้อยโรงพักครับวันนี้เขายังไม่มีโรงพักอยู่เลย และขอโทษประชาชนในเรื่องนี้นี่คือผ่านมาสองปีกว่าเป็นมรดกบาป ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยทิ้งไว้ให้กับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ประชาชน ในพื้นที่ทั่วประเทศ ทั้งสิบภาคครับภาคหนึ่งถึงภาคเก้าและสชต เห็นไหมครับไม่มีโรงพักไหนเสร็จแม้แต่โรงพักเดียวสิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าสิบหกก็ครบกำหนด ผมเห็นว่า เรื่องนี้ตรคงจะมีมาตรการในการที่จะ ดำเนินการในการจะยกเลิก แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะ ขอเรียกร้องไปยังนายอภิสิทธิ์ที่เคยเสนอ เป็น คำพูด ที่ออกจากผมบอกว่าน่าศรัทธาครับ ความรับผิดชอบทางการเมืองต้องมาก่อนความรับรับผิดชอบทางกฎหมายวันนี้อยากให้นายอภิสิทธิ์นายสุเทพออกมารับผิดชอบกับพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศเกือบ สองแสน กว่าคน และพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ นะครับเกือบหลายล้านคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ที่รับความเดือดร้อนที่ต้องการบริการ จากโรงพักทดแทนเนี่ยปรากฏว่าสองปีกว่าแล้วเขาเสียประโยชน์นะครับออกมาขอโทษประชาชน ในเรื่องนี้ไม่ใช่ปล่อยเรื่องนี้ไว้ แล้วไปกล่าวหารัฐบาลเรื่องนู้นเรื่องนี้ทั้งกู้เงินกู้มาโกงบ้างอะไรเนี่ยนะครับผมว่ามองว่าวันนี้ยังไม่มีใครโกง และที่สำคัญการตรวจสอบเหล่านี้ก็ยังมีทั้ง ภาคประชาชนภาคเอกชนนะครับฝ่ายค้านองค์กรอิสระก็ดำเนินการในการตรวจสอบทุกโครงการครับลักษณะอย่างนี้เราจึงอยากให้ ออกมาแสดงความรับผิดชอบนะครับผมมีประเด็นแค่นี้ครับวันนี้มีคำถามเชิญครับ